อาจารย์นันทนาเหรอฮะ ครับครับอาจารย์นันทนาครับเชิญ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทย เมื่อสักครู่ ดิฉันได้ยินคำพูดของ ท่านสว วุฒิชาติขออภัยที่เอ่ยนามดิฉันรู้สึกไม่สบายใจ สิ่งที่ท่านพูดนั้นกำลังด้อยค่าสวเสรณีอยู่ท่านพูดว่า กมธ.เกษตร ไม่มีสวเสรณี ก็อยู่ได้แล้วทำได้ดีด้วยอันนี้แปลว่าท่านกำลังด้อยค่าสวเสรณีในที่ประชุมแห่งนี้ถ้าดิฉันจะพูดใหม่ดิฉันบอกว่าวุฒิสภาแห่งนี้ จะอยู่ได้และอยู่ได้ด้วยดีด้วยถ้าไม่มีสววุฒิชาติ ก็สามารถทำงานได้ดีท่านจะว่ายังไงดิฉันคิดว่าคำพูดเหล่านี้มันไม่ควรจะออกมาจากปากของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาด้วยกัน ความตั้งใจในการที่จะเข้าไปทำงานในกรรมาธิการต่างๆนั้นเนี่ย มันเป็นความตั้งใจที่เกิดขึ้นมาจากฐานอาชีพเรามาจากกลุ่มอาชีพเรากำหนดว่ามียี่สิบกลุ่มอาชีพแต่เสร็จแล้วเวลาที่เราตั้งกรรมาธิการเรากลับไม่มองฐานกลุ่มอาชีพเลย ดิฉันคนหนึ่งที่เป็นผู้ประสบภัยจากการไกล่เกลี่ยกรรมาธิการชุดนี้ ด้วยวิธีการเลือกกันเอง ดิฉันลงสมัครใจที่จะลงกรรมาธิการพัฒนาการทางการเมือง ดิฉันสอนทางด้านสื่อสารการเมืองทำงานเกี่ยวกับการเมืองมาอย่างต่อเนื่อง สามสิบสี่สิบ ปีที่ฉันทำมา ไม่ได้กลับมาดูว่าความรู้ความสามารถ ตรงนี้เป็นอย่างไรใช้วิธีการเลือกกันเอง เหมือนอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปว่าเมื่อใช้การลงมติ มันก็จะเป็นผลอย่างที่เราทราบ แล้วการเลือกตรงนี้ไม่ได้เลือกจากฐานของความรู้ความสามารถแล้วไม่ได้เลือกจากฐานอาชีพแล้วเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ถ้าเลือกกันเองแบบนี้ คนที่มาจากฐานที่ตรงทำไมเราไม่ได้เริ่มต้นดูก่อนทำไมเราไม่พิจารณาตรงนี้ก่อนแต่เรากลับใช้วิธีการลงมติซึ่งอันนี้ดิฉันคิดว่า มันเป็นปัญหาและอีกห้าปีที่เราจะต้องทำงานโดยที่มีคนที่ไม่ตรงกับความรู้ความสามารถไม่ตรงกับสายงาน เราจะทำงานกันไปแบบนี้หรือแล้วประชาชนจะได้อย่างได้ประโยชน์อะไร จากกรรมาธิการทั้งยี่สิบเอ็ดคณะนี้ดิฉันจึงมีความคิดว่า ทำไมเราไม่เริ่มต้นจากการที่มองฐานอาชีพที่เรามากลุ่มอาชีพที่เรามาเป็นสว แล้วก็พิจารณาจากความรู้ความสามารถจากฐานอันนี้แล้วค่อยเข้าไปดิฉันคิดว่าหลายกรรมาธิการที่มีคนผิดฝาผิดตัวอยู่ในกรรมาธิการ ดิฉันจะไม่บอกว่ารวมถึงพัฒนาการทางการเมืองด้วย ซึ่งมีอาชีพ ค้าขาย ดิฉันไม่ได้ด้อยค่าแต่ถ้าเทียบศักยภาพในการที่จะมาดำรงตำแหน่งกับความรู้ประสบการณ์ คนไหนที่ควรจะเข้ามาอยู่ในกรรมาธิการ นี่คือสิ่งที่ฉันคิดว่ามันเป็นความอัปลักษณ์ของการ คัดสรรกรรมาธิการทั้ง ยี่สิบเอ็ด คณะนี้ และดิฉันก็อยากจะถามต่อไปว่าเมื่อคัดสรรกันแบบนี้แล้วเนี่ย หลังจากที่มีกรรมาธิการที่ไม่ครบแล้วก็จะต้องไปดำรงตำแหน่งประธาน คนที่จะเข้ามา เป็นกรรมาธิการ ในลำดับถัดไปมันควรจะเป็นใคร แล้วจะเลือกกันอย่างไร หรือจะใช้วิธีการเลือกกันเองอีก ลงมติอีก ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นดิฉันก็เชื่อว่ามันก็คงจะเป็นอย่างที่พวกเราทราบกันดี ว่าผลมันจะเป็นอย่างไร เราจะไม่ได้คนที่มีความสามารถมีความรู้มีศักยภาพตรง ในการมาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่าประชาชนดูอยู่กับการกระทำของพวกท่านค่ะ